เลยนะคะไม่ใช่ดูใบเล็กๆแต่ว่าบรรจุได้ดีมาก อันนี้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าอันที่หนึ่งอันนี้ใส่มือถือใส่ ส่วนมากแม่ค้าสวัสดีค่ะ ลูกค้าที่ น่ารักทุกคนวันนี้อยากจะมารีวิวกระเป๋า อันนี้คือของแม่ค้าเองนะคะ สามารถใส่ได้เยอะมากคือพกพาเหมือนกัน สามารถใส่ได้หลายอย่างเช่นกันนะคะ ดู ใหญ่มาก อันนี้ เล่นได้ช่างแม่ค้าก็ ชอบไป สมุดธนาคารได้มีอันนี้คือของแม่ค้านะคะ ก็คือพกพาเหมือนกัน สามารถใส่ได้หลายอย่างเช่นกันนะคะ ดู ใหญ่มาก อันนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ดูสิ299นะลูกค้า สนใจทักนะจ๊ะ9แต่ว่าสายสามารถ เลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ ให้มันยาวๆได้เห็นไหม อันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่ น่ารักทุกคนวันนี้อยากจะมารีวิวกระเป๋า อันนี้คือของแม่ค้าเองนะคะ สามารถใส่ได้เยอะมากแต่ว่าสายสามารถ เลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ ให้มันยาวๆได้เห็นไหม อันนี้ก็ เลื่อนได้ช่างแม่ค้าก็ ชอบ9แต่ว่าสายสามารถ เลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ ให้มันยาวๆได้เห็นไหม อันนี้ก็อันหนึ่งอันนี้ก็น่ารัก อันนี้คือ699 บาท อันนี้มีสองสีนะคะ อันนี้คือสีขาว ก็ไม่น่าจะขาวบัตร ATM เห็นไหมคะกระเป๋า ใส่กระเป๋าเล็กๆ หรือใส่ สมุดธนาคารได้มี อันนี้คือของแม่ค้านะคะ อันนี้ขายดีมาก699 เหมือนกันขายดีมากนะคะ ลูกค้าออเดอร์เยอะมาก ตอนนี้เหลืออย่างละ1ชิ้นเท่านั้นนะคะเลยนะคะไม่ใช่ดูใบเล็กๆ แต่ว่าบรรจุได้ดีมาก อันนี้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าอันที่หนึ่งอันนี้ใส่มือถือใส่ ส่วนมากแม่ค้า เล่นได้ช่างแม่ค้าก็ ชอบ เล่นได้ช่างแม่ค้าก็ ชอบ ส่วนของอันนี้คือไม่ได้ขายนะ ใช้เอง นี่ค่ะแนะนำอันนี้ อันนี้ออกสีชมพูอ่อนน่ารักมาก เราจะพกพาไม่ต้องซื้อทุกอย่างเลยนะคะ ดูสิ299นะลูกค้า สนใจทักนะจ๊ะทุกอย่างเลยนะคะ ดูสิ299นะลูกค้า สนใจทักนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่ น่ารักทุกคนวันนี้อยากจะมารีวิวกระเป๋า อันนี้คือของแม่ค้าเองนะคะ สามารถใส่ได้เยอะมาก อันนี้ขายดีมาก 699 เหมือนกันขายดีมากนะคะ ลูกค้าออเดอร์เยอะมาก ตอนนี้เหลืออย่างละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ อันนี้ขายดีมาก 699 เหมือนกันขายดีมากนะคะ ลูกค้าออเดอร์เยอะมาก ตอนนี้เหลืออย่างละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ส่วนของอันนี้คือไม่ได้ขายนะใช้เอง นี่ค่ะแนะนำอันนี้ อันนี้ออกสีชมพูอ่อนๆน่ารักมาก เราจะพกพาไม่ต้องซื้อมีกระเป๋ามีอยู่ข้างหลังเห็นไหม ซิปดูอันนี้คือแบบที่สองนะ ส่วนแบบที่สามอยากแนะนำอันนี้นะคะ อันนี้สำหรับออกงานหรูมาก นะคะ มีกระเป๋ามีอยู่ข้างหลังเห็นไหม ซิปดูก็จะใส่แว่นตาใส่มือถือและใส่เศษสตังค์ตรงนี้นะคะ ส่วนกระเป๋าหลังนะคะแม่ค้าก็จะใส่พวกเกี่ยวกับเอกสารพวกเช่น น่ารักมากนะคะมองเห็นไหม น่ารัก อันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสำหรับใส่ของ แล้วข้างในกระเป๋า น่ารักมากนะคะมองเห็นไหม น่ารัก อันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสำหรับใส่ของ แล้วข้างในกระเป๋าทุกอย่างเลยนะคะ ดูสิ299นะลูกค้า สนใจทักนะจ๊ะ ตัวน่ะคือดีมาก อีกอันนึงนะอยากแนะนำนี่ค่ะ9แต่ว่าสายสามารถ เลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ ให้มันยาวๆได้เห็นไหม อันนี้ก็ ลูกค้ารีบทักนะคะ ไม่งั้นจะหมดถ้าหมดก็คือต้องรออีกประมาณ1 เดือนนะคะก่อนขวางจะเข้า พูดไม่ชัดแล้วช่าง โอเค ส่วนของอันนี้คือไม่ได้ขายนะ ใช้เอง นี่ค่ะแนะนำอันนี้ อันนี้ออกสีชมพูอ่อนๆน่ารักมาก เราจะพกพาไม่ต้องซื้อเลยนะคะไม่ดูใบเล็กๆ แต่ว่าบรรจุได้ดีมาก อันนี้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าอันที่หนึ่งอันนี้ใส่มือถือใส่ ส่วนมากแม่ถือกระเป๋าหลายอันถือแค่อันเดียว อันนี้คือ599นะคะ อีกอันนึงนะคะ อยากจะแนะนำอันนี้ก็น่ารัก อันนี้บัตร ATM เห็นไหมคะ กระเป๋า ใส่ กระเป๋าเล็กๆ หรือใส่ส่วนของอันนี้คือไม่ได้ขายนะ ใช้เอง นี่ค่ะแนะนำอันนี้ อันนี้ออกสีชมพูอ่อนๆน่ารักมาก เราจะพกพาไม่ต้องซื้อ ลูกค้ารีบทักนะคะ ไม่งั้นจะหมดถ้าหมดก็คือต้องรออีกประมาณ1 เดือนนะคะก่อนขวางจะเข้า พูดไม่ชัดแล้วช่าง โอเค อันนี้ขายดีมาก 699 เหมือนกันขายดีมากนะคะ ลูกค้าออเดอร์เยอะมาก ตอนนี้เหลืออย่างละ1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ สมุดธนาคารได้มีอันนี้คือของแม่ค้านะคะเขาก็จะมีกระเป๋าเล็กเล็กๆอันนึงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีซิปอยู่ข้างในอันนึงนะคะมีซิปอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมนะโอเค9แต่ว่าสายสามารถ เลื่อนได้นะคะเลื่อนได้ ให้มันยาวๆได้เห็นไหม อันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่ น่ารักทุกคนวันนี้อยากจะมารีวิวกระเป๋าอันนี้คือของแม่ค้าเองนะคะ สามารถใส่ได้เยอะมากเลยนะคะไม่ใช่ดูใบเล็กๆแต่ว่าบรรจุได้ดีมาก อันนี้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าอันที่หนึ่งอันนี้ใส่มือถือใส่ ส่วนมากแม่ค้าอันนี้ขายดีมาก699เหมือนกันขายดีมากนะคะลูกค้าออเดอร์เยอะมากตอนนี้เหลืออย่างละ1ชิ้นเท่านั้นนะคะมีกระเป๋ามีอยู่ข้างหลังเห็นไหม ซิปดูถือกระเป๋าหลายอันถือแค่อันเดียว อันนี้คือ599นะคะ อีกอันนึงนะคะอยากจะแนะนำอันนี้ก็น่ารัก อันนี้ น่ารักมากนะคะมองเห็นไหม น่ารัก อันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสำหรับใส่ของ แล้วข้างในกระเป๋า เล่นได้ช่างแม่ค้าก็ ชอบ ลูกค้ารีบทักนะคะไม่งั้นจะหมดถ้าหมดก็คือต้องรออีกประมาณ1เดือนนะคะก่อนขวางจะเข้า พูดไม่ชัดแล้วช่าง โอเคอันนี้คือแบบที่2นะส่วนแบบที่3อยากแนะนำอันนี้นะคะ อันนี้สำหรับออกงานหรูมาก นะคะบัตร ATM เห็นไหมคะกระเป๋า ใส่กระเป๋าเล็กๆหรือใส่มีกระเป๋ามีอยู่ข้างหลังเห็นไหม ซิปดูอันหนึ่งอันนี้ก็น่ารักอันนี้คือ699 บาทอันนี้มี2สีนะคะ อันนี้คือสีขาว ก็ไม่น่าจะขาวมากแต่ว่าสายสามารถ เลื่อนได้นะคะเลื่อนได้ ให้มันยาวๆได้เห็นไหม อันนี้ก็ ส่วนของอันนี้คือไม่ได้ขายนะใช้เอง นี่ค่ะแนะนำอันนี้อันนี้ออกสีชมพูอ่อนน่ารักมากเราจะพกพาไม่ต้องซื้อ มีอีกนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดู อันนี้ก็ราคาไม่เบาๆค่ะ299 บาท อันนี้ก็สะพายเหมือนกันนะอันนี้ก็น่ารัก209อันหนึ่งอันนี้ก็น่ารักอันนี้คือ699 บาทอันนี้มี2สีนะคะ อันนี้คือสีขาว ก็ไม่น่าจะขาว เล่นได้ช่างแม่ค้าก็ ชอบก็คือพกพาเหมือนกันสามารถใส่ได้หลายอย่างเช่นกันนะคะ ดู ใหญ่มาก อันนี้ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่ น่ารักทุกคนวันนี้อยากจะมารีวิวกระเป๋า อันนี้คือของแม่ค้าเองนะคะ สามารถใส่ได้เยอะมากอาจจะเป็นสีครีมนะคะลูกค้าแต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อไปสวยมาก ตรงปกแล้วก็เนื้อการเย็บหรือหลาย ๆ อย่างในรวมมากเลยนะคะไม่ใช่ดูใบเล็ก ๆ แต่ว่าบรรจุได้ดีมาก อันนี้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าอันที่หนึ่งอันนี้ใส่มือถือใส่ ส่วนมากแม่ค้าก็จะมีกระเป๋าเล็กเล็กๆอันนึงอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีซิปอยู่ข้างในอันนึงนะคะ มีซิปอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมนะโอเค มีอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู อันนี้ก็ราคาไม่เบาๆค่ะ